DigiLife Gadget วันนี้นะครับเรามาดูกระจกนิรภัยรุ่นล่าสุดจากทางโฟกัสนะครับในชื่อรุ่น Blue Light Cut Temper Glass หรือว่ากระจกนิรภัยถนอมสายตา
อืม
ค่ะ
ฮะ
จากทางโฟกัส ชื่อเนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าเป็นกระจกนิรภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยกันรอยหน้าจอได้
อ่า
รอยขีดข่วนได้แน่นอนค่ะ
รอยขีดข่วนต่างๆนะครับแล้วขึ้นชื่อว่าเป็นแบรนด์โฟกัสเนี่ยเขาบอกว่าของเขาเนี่ยทัชลื่นไม่
อ่า
อืม
สะดุด
อืม
แล้วรุ่นล่าสุดเนี่ยมีแถมคำว่าถนอมสายตาไปอีก
ค่ะ
อืม
ติดแล้วจะถนอมสายตาได้ยังไงถ้าพูดลอยๆก็คงแบบมองไม่เห็นภาพกันเนาะ
คืออย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวพอพูดอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวผู้ชมทางบ้านก็บอกอีกโอ้ยคุณสามคนนะมาโม้อีกแล้ว
อ่ะ
พูดลอยๆเอาอย่างนี้ครับเพื่อให้เห็นจริงว่ามันทำได้จริงแค่ไหนนะฮะวันนี้เรายกเรียกว่าอุปกรณ์ทดลอง
อา
ครับ
มาอยู่ในห้องส่งเราเลย
เพราะฉะนั้นเห็นกันจะๆเลยนะ
ใช่จะไปยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็นฟิล์มกันรอยนะครับแน่นอนว่าคุณสมบัติหลักเลยก็คงต้องเป็นเรื่องของการกันรอยขีดข่วนวันนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยเรื่องฟิล์มกันรอยเราบอกว่ากันรอยขีดข่วนกันรอยขีดข่วนเนี่ยไม่รู้ว่ามันกันได้จริงหรือเปล่า
อืม ฮะ
อืม
ไหนๆก็ไหนๆก็ต้องทดสอบกันด้วยเครื่องนี้เลยมันคือเครื่องอะไรครับน้องอิง
เครื่องนี้นะคะ มีชื่อว่า Scratch Hardness Tester
หรือแปลเป็นไทยว่า
Scratch Hardness Tester
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันเป็นเครื่องทดสอบการ scratch แผ่น
เอ้ย
เอ้ย
ไม่ไม่เกี่ยวไม่ใช่นี่แหละจริงๆจริงๆมันคือเครื่องทดสอบการขูดขีดรอยต่างๆอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ ขอสาระนิดนึง
อ่า
นะครับว่ามันทำได้ทนทานแค่ไหน
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
อืม
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือตรงนี้เนี่ยจะเป็นฟิล์มกันรอยทั่วไป
ค่ะ
ฮะ
นะครับในขณะที่ด้านขวานะครับก็จะเป็นตัวกระจกนิรภัยถนอมสายตาที่จะมาทดสอบวันนี้แหละ
อืม
อืม
ซึ่งเขาเคลมว่ามีความแข็งนะครับของตัวกระจกเนี่ยระดับ เก้า เอช
อื้อ
อืม
อืมเก้า
ฮือ
เอช คืออะไร เก้าเอช
เออ
เนี่ยเป็นมาตรฐานนะครับหรือว่าเป็นสเกลของ
อ่ะฮะ
Mohs ที่บอกว่า ตัว material ต่างๆเนี่ยมีความแข็งขนาดไหนแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็ระดับ เก้า เนี่ยเป็นรองแค่ระดับ สิบ เท่านั้นระดับ
อื้อ
สิบคือ
อืม
ฮือ
เพชร
อ่ะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดอะไรก็ตามที่ไม่ใช่เพชรเนี่ยก็จะทำให้มันเป็นรอยไม่ได้นี่คือตามหลักเทคนิคแล้วจะเป็นอย่างนั้น
โอ้โฮ สุด
ครับ
นะครับตัวเหล็กที่เราจะเอามาขูดตรงนี้ก็คือเป็นเป็นแท่งเหล็กนี่แหละแหลมๆนะครับ
ยอดค่ะ
ซึ่งถ้าเปรียบง่ายๆก็เหมือนกับพวงกุญแจในกระเป๋า
อา
อ่า
เนี้ยมาขูดคืดๆอะไรเงี้ยว่า
หรือ
ดูว่ามัน
ไป
ว่าพวกตุ้มหูแข็งๆนะคะ
สามารถ มันสามารถกันรอยได้จริงหรือเปล่านะครับ
อืม
อืม
ติดอยู่ตรงนี้เป็นฟิล์มกันรอยทั่วไปด้านขวานะครับเป็นกระจกนิรภัยถนอมสายตานะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้เครื่องนี้ทำการขูดอัตโนมัติเลยนะ
ค่ะ
ฮะ
อืม
ครับอ่ามาดูกันนะครับว่ามันสามารถที่จะกันรอยได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
อ่ะฮะ
อ่าลองเปรียบเทียบกันนะครับ
ผมก็ลุ้นๆอยู่ ปื๊ด
โอ้โฮ แค่ทีแรกนี่ฝั่งนี้นี่รอยมาแล้วนะคะ
เห็นชัดๆเลยนะฮะว่ารอยขึ้นมาเลย
ชัดเจนมาก
อ่ะฮะ
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยเอางี้ดีกว่า
คือ
อืม
นะครับ
ขีดปุ๊บมาแล้วลอยมาแล้วใช่ไหมฮะ
และทีนี้ขีดไปเรื่อยๆทีนี้ก็จะเป็นรอยลึกเลยล่ะ
ค่ะมาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ
ครับ
โอ้โห
ก็
โอ้โฮ เรียบสนิทไม่มี
คือ
ยัง
รอยเลย
คือต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าทั้งสองอันเนี่ยอยู่บนวัสดุเดียวกันคือตัวเหล็กกับ
ฮะ
ค่ะ
เหล็กเดียวกันนะครับไม่ใช่แบบว่าเอ๊ะอันนี้มาไม่มีรอยรอยยกไม่ใช่เท่ากันนะฮะอืม
ครับ อ่านะครับ
เราต้องเขกให้เขาดูไหมคะว่ามันเป็นเหล็กจริง
อ่ะทีนี้เดี๋ยวถาม
โอ้โหนี่แบบ
เริ่มเป็นรอยมากขึ้นเรื่อยๆทีนี้
ชัดมาก ครับ
ๆค่ะ
หลายคนบอกว่า แล้วถ้าเกิดว่าขูดเร็วๆอ่ะปกติเราเราชอบแบบเอาลอง
เอาไม่แบบว่าลอง
อ
อ่
แบบว่า
า
า
โหดนิดนึงใช่ไหมฮะเอาเร่งความเร็วขึ้นนะเอาเร่งความเร็วขึ้น
อ่าอ่าหมดโหด อ่าฮะ
ขอเร็วแบบสุด ๆ นิดหนึ่งเลยค่ะ
คือเราไม่ต้องดูไม่ต้องดูฝั่งธรรมดาแล้วกันเพราะธรรมดาเนี่ยก็ก็คงเป็นรอยหนักกว่าเดิมนะฮะ
นี่
ค่ะ
โอ้โหเอาใหญ่เลยครับ
อันนั้นก็คือ
นี่คือสะเก็ดออกมาเพียบ
คือสะเก็ดเราจะเห็นว่ามีสะเก็ดออกมาทั้งนั้นเลยนะครับ
ในขณะที่ฝั่งของกระจกนิรภัยถนอมสายตาโฟกัสยังคงใสเลยนะครับคือไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลยอะค่ะ
แม้แต่รอยอะไรเลย
นะฮะ
โอ้โฮ สุดยอดเลยนะ
นี่
อันนี้ให้เห็นกันเลยว่าคือหลายคนบอกว่าบางทีเราชอบมารีวิวในรายการเนี่ยบอกว่าคุณปู่คุณแก่ก็พูดได้ว่ามันไม่เป็นรอยอะไรยังไง
อ่า ฮะ
อืม
ก็อันเนี้ยมาขูดให้ดูเลยเห็นเห็นตรงเลยเลยว่ามันไม่เป็นรอยจริงๆ
คำว่ากันรอยเนี่ยถือว่ากันรอยได้
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเทพมากจริง
นะครับนี่ถือว่าพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนเลยอันนี้เป็นเรื่องเดียวนะครับยังมีอีกนะครับว่านอกจากกันรอยได้แล้วเนี่ยยังมีคุณสมบัติของการทัชลื่นด้วยเดี๋ยว
ค่ะ
อืม
ไปดูกันต่อว่าติดกระจกนิรภัยทัช
อืม
อืม
ลื่นแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูในเครื่องต่อไปการทดสอบของเรากันครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งคุณสมบัตินะครับของคนที่ติดฟิล์มกันรอยหรือว่ากระจกนิรภัยกันรอยเนี่ยที่แน่นอนว่าอยากจะได้ก็
อืม
ค่ะ
คือความสามารถในการทัชลื่น
ฮะ
อา
ปกติเราใช้แอปพลิเคชันต่างๆแชทหรือโดยเฉพาะการเล่นเกมที่จะต้องแบบอ่าเอานิ้วลูดหน้าจอเยอะๆเนี่ย
เล่นเกมสำคัญเลย
ฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดมันทัชไม่ลื่นทัชสะดุดเนี่ยโอ้โหหงุดหงิด
หงุดหงิด
อืม
ต้องบอกว่าเราเราเราสามคนเนี่ยเล่นแอปเยอะ
ฮะ
แล้วพอเล่นแล้วแบบสัมผัสหน้าจอบ่อยเนี่ยบางทีเนี่ยนิ้วก็แบบว่าไปทำไปเป็นรอยอะไรอย่างงี้ด้วยพอติด
ค่ะ
อ่า
ฟิล์มปุ๊บบางทีไม่ทันใจแพ้ เมียโวยวายตลอดทุกที
<chuckles>
แล้วแล้วยังไงครับโทษ
จริง
โทษโทษฟิล์ม
โทษฟิล์มกันโทษฟิล์มกันรอย
โทษแบบว่าเอ้ยมันมันแบบมันสะดุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วตัวโทรศัพท์มือถือเองเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยหรือไม่ได้ติดกระจกนิรภัยอะไรเลยเนี่ย
อย่างนี้ ฮะ
ก็อาจจะไม่ลื่นมากด้วยนะ
อืม
อืม
พอไปติดเนี่ยบางตัวนะครับอย่างอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเรียกว่าพิสูจน์ให้ดูชัดๆเลยว่าติดแล้วมันทัชลื่นจริงๆ
ค่ะ
นะฮะ
คือหมายความว่าพอติดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถเล่นเกมต่างๆเนี่ยได้แบบคล่องแคล่วมากขึ้น
ฮะ
อืม
หรือว่าแชทได้สนุกอ่าไม่แบบว่าเลื่อนไปแล้วแบบสะดุดนิ้วเกิดอาการสะดุด
เวลาพิมพ์อา
ฮะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นเครื่องทดสอบเลยว่าตัวกระจกนิรภัยถนอมสายตาโฟกัสที่เพิ่งออกมาเนี่ยนอกจากที่บอกว่าเมื่อสักครู่นี้เอาให้เห็นแล้วนะครับว่ามันกันรอยขีดข่วนได้ตัวนี้เนี่ยทัชลื่นด้วยด้วยการหยดน้ำลงไปให้ดูเห็นๆเลยนะครับเปรียบเทียบกันด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือเป็นกระจก
ใช่ ฮะ
นิรภัยทั่วๆไป
ทั่วๆไป
ค่ะ
ฮะ
นะครับด้านขวาเนี่ยเป็นกระจกนิรภัยถนอมสายตาโฟกัสตัวนี้
อืมแล้ว
ให้สังเกตดูเม็ดหยดน้ำที่ลงไปแล้วไหลออกมาเลย
ครับ
ค่ะ
ขณะที่กระจกทั่วไปกระจกธรรมดาทั่วไปเนี่ยคือลงแล้วก็กองกระเจิงนองว่ากันไป
อ่า
ต้องบอกว่าทั้ง สอง อันเนี่ยวัสดุเหมือนกันทุกอย่าง แล้วก็น้ำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย
ใช่ครับ
อืม
ที่จุดที่ทำให้แตกต่างนะครับก็คือตัวกระจกนิรภัยถนอมสายตาของโฟกัสเนี่ยก็คือเขาจะ coating
ฮะ
หรือว่าเคลือบสารมานะครับ
ค่ะ
อืม
ทำให้เรา touch แล้วลื่นนะครับรวมถึงบางทีเนี่ยเวลาเราไป
ฮะ
touch เนี่ยตัวปลายนิ้วของเราเนี่ยมามีน้ำมัน
ไขมันอะว่า
อืม
ไข
ง่าย
มีเหงื่อมีน้ำมันค่ะ
มันจากร่างกายเรา นะครับเวลาไป ใช้ใช้เป็นนานๆเนี่ยเราเกิดอาการว่าหน้าจอมันก็จะมันใช่ไหมฮะเราก็
ฮะ
อ่า
ต้องเช็ดบ่อยๆ ถ้าเกิดใช้ตัวนี้เนี่ยก็จะลดคราบมันได้ด้วยเพราะว่าตัว
ค่ะ
coating เนี่ยทำให้ตัวคราบมันเนี่ยไม่ติดกับตัวกระจกนิรภัยนั่นเอง
อ๋
คือเช็ดออกก็เช็ดง่ายไม่
อ อืม
อ่า
ไม่ไม่ยุ่งยากแล้วนะฮะ
นี่เรียกว่าชัดๆเลย ดูตรงนี้
ค่ะ
อืม
คือเห็นความแตกต่างเลยนะครับว่ากระจกนิรภัยทั่วๆไปที่ไม่ผ่านการ coating เนี่ยกับตัวของโฟกัสจะเป็นยังไง
เดี๋ยวจะหาว่าแค่พูดสเปคเฉยๆให้
อืม
อ่า
เห็นกันเลยดีกว่า
ค่ะ
นี่นี่คือ test กันดูชัดๆนะครับ
อ่ะ
ต่อไปนะครับเราจะไปดูกันต่อเลยว่าคุณสมบัติหลักของกระจกนิรภัยถนอมสายตา มันถนอมสายตาได้จริงหรือเปล่านะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเราติดตามไปดูกันต่อเลยครับมาดูอีกคุณสมบัติหนึ่งนะครับของกระจกนิรภัยถนอมสายตาโฟกัสนั่นก็คือความสามารถในการถนอมสายตา
อืม
ต้องบอกว่าถนอมสายตาคือโอ้ติดกระจกไปปุ๊บเนี่ยสายตาดีขึ้นเลยก็ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่
นะครับ
ไม่ใช่
ค่ะ
แต่ว่ารู้ไหมครับว่าเวลาแสงจากหน้าจอเนี่ยเราใช้หน้าจอทุกวันนะ
อืม
บางคนก็ปรับความสว่างไว้เยอะมากเลยนะครับบางคนก็อ่าแล้วเวลาใช้นานๆก็รู้สึกว่าเมื่อยล้า
อิงเลยเนี่ยอิงเลย ใช่บางทีต้องหลีตาค่ะ
จริงๆเรื่องนี้เนี่ยมีมานานแล้วตั้งแต่ยุคคอมพิวเตอร์สมัยก่อนไงที่ต้องซื้อฟิล์มมาปิดหน้ากันนะอ่า
อ่า ครับ ต้องติดแผ่นกรองแสงอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
อืม
ที่ต้องกรองแสงเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วแสงต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นอันตรายต่อดวงตาของเราถ้า
ฮะ
ค่ะ
เกิดเราใช้ระยะยาวมากๆทุกคนรู้อยู่แล้วแหละแต่
อืม
อืม
ก็แชทกันทั้งวันใช่ไหมฮะเล่น
อ่า
ทั้ง
เกม
ฮะ
คืนเลยอ่ะ
ทั้งวัน ตัวนี้ก็จะมาช่วยได้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปลดการใช้โทรศัพท์ของเราได้
ใช่
ก็
อืม
ทุกวันนี้ลดไม่ได้อยู่แล้ว
ไหนๆก็ไหนๆก็ กรองเข้าไปเลยนะครับ
ค่ะ
ใช่
ให้แสงที่ผ่านเข้ามาเนี่ยเป็นอันตรายต่อดวงตาของเราน้อยลง
น้อยที่สุดอืม
อ่าให้ดู
ก่อนที่จะมาทดสอบมาดูก่อนมีสองตัวนะครับ
ค่ะ
อืม
คือตัวที่อยู่ในมือพี่แก่
อ่าฮะ
ก็คือเป็น
อันนี้กระจกนิรภัยถนอมสายตาโฟกัส
อืม
ในมือของผมนะครับเป็นกระจกนิรภัยเหมือนกันแต่เป็นรุ่นธรรมดาเป็นรุ่นที่
ค่ะ
ฮะ
ไม่ได้เป็น blue light cut
ฮะ
อ่า
อ่าจริงๆแล้วดูผ่านๆอาจจะเหมือนกัน
เหมือนเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าจะทดสอบว่ามันต่างกันเนี่ยต้องทดสอบด้วยเครื่องนี้นะครับ
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ใช่ไหมฮะเห็นมีการ์ดให้เสียบเสียบไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะเครื่องนี้เป็นเครื่องวัดแสงนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
วัดความเข้มของแสงจริงๆแล้วมันจะมีสามคลื่น
อืม
ค่ะ
ที่เราจะสนใจวันนี้นะครับมาดูวิทยาศาสตร์นิดนึงนะครับตัวแรกสุดนะครับบนสุดเลยเนี่ยที่เป็นไฟสีฟ้าตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นคลื่น
ครับ
ยู วีหรือว่า
ยูวี
อืม
อัลตราไวโอเลตนะครับถ้าเกิดตามตัวเลขเลยเนี่ยก็คือช่วงคลื่นสองร้อยนาโนเมตรถึงสามร้อยแปดสิบนาโนเมตร
ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องใส่ใจมากเพราะวิทยาศาสตร์จ๋า
อ่า ตัวนี้ก็คือเป็นคลื่นที่มีพลังงานสูงนั่นเอง
อืม
ยู วีนะครับถัดมาเป็นคลื่นตัวที่เราสนใจมากที่สุดเลยนะครับก็คือตัว
อืม
Blue Light
ค่ะ
อืม
หรือว่าแสงสีฟ้า
ครับ
ที่มีเรียกว่ามีผลการวิจัยมานะครับว่า
อ่าฮะ
มันมีอันตรายต่อดวงตาถ้าเกิดเราได้รับคลื่นเนี่ยเป็นระยะยาว
มีผลกระทบนั่นเอง
อืม ค่ะ
อ่านะครับคลื่นนี้คือคลื่นช่วงสามร้อยแปดสิบนาโนเมตรถึงสี่ร้อยห้าสิบนาโนเมตร
อืม ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาดูกันว่าตัว Blue Light Cut ตัวนี้ตัดคลื่นได้จริงหรือเปล่า
และเลขที่สามคืออะไรครับ
นะครับตัวล่างสุดนะครับเป็น visible light หรือว่าแสงที่ตาเรามองเห็น
อืม
ค่ะหรือว่าแสงขาว
อืม
อ่าก็คือเป็นแสงจากหน้าจอนี่แหละ
นั่นเอง
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัววัดว่า ตัวกระจกเนี่ยจะต้องทำให้แสงตัวนี้ยังคงอยู่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
คือเอาง่ายๆฮะไอ้พวกฟิล์มฟิล์มรถยนต์น่ะส่วนมากเนี่ยปิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วมองไม่เห็นเลยเลยคือไอ้ตัว
อืม
อ่า
เนี่ยหาย
คือ visible light เนี่ยต่ำลง
ฮะ
ค่ะ
ซึ่งไม่ดีแน่ๆถ้าเกิดเรามาติดหน้าจอมือถือเพราะว่าเราต้องเร่งแสงให้เยอะขึ้น
อืม ครับ
อืม
ใช่ไหมครับรวมถึงว่าจะทำให้สีสันต่างๆของหน้าจอ drop ลงไปตัว
ฮะ
ค่ะ
นี้ก็จะเป็นคลื่นช่วงตั้งแต่สามร้อยแปดสิบนาโนเมตรถึงเจ็ดร้อยหกสิบนาโนเมตร
สรุปก็คือข้างล่างเนี่ยต้องยิ่งเยอะยิ่ง
ฮะ
ใช่ครับ
ดีแล้วก็ blue light cut ยิ่งน้อยยิ่งดี
อ่าตัว blue light เนี่ยก็คือก็คือเป็นตัวที่เป็นตัวที่เป็นอันตรายต่อดวงตาอัลตราไวโอเลตนี้ยิ่งเป็นอันตรายเลยนะครับตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรไปกั้นก็แน่นอนว่าปล่อยมาเต็มครับทุกอันเนี่ย
อันกลาง ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด
ครับ
เดี๋ยวมาดู
ค่ะ
เอาของคุณอู๋ก่อน
นี่เลยเป็นกระจกนิรภัยทั่วๆไปนะครับที่ไม่ได้มีคุณสมบัติในการถนอมสายตาหรือว่าไม่ใช่รุ่น blue light cut นะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดเราเอาตัวนี้มาผ่านนะครับ
ปั๊บ
ปุ๊บเนี่ยค่าที่อ่านได้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปดูนะครับว่า
อืม ฮะ
ยู วี นะครับมีอยู่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวกระจกเนี่ยกรองไปได้
ฮะ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้
อืม
นะครับในขณะที่
อืม
blue light เนี่ย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือกรองไปได้น้อยมากเหมือนกันกรองไปได้แค่ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับตัว
ฮะ
น้อย มาก
visible light ก็ยังคงอยู่ดีคือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แปลว่า
ค่ะ
คือเห็นชัด
อ่ายังเห็นชัดเพราะว่ามันก็มีความใสของมันอยู่
อ่า
อืม
อ่าดูนะครับว่าตัว blue light เนี่ยกรองไปได้แค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองมา
อืม
ค่ะ
ดูรุ่นกระจกนิรภัยถนอมสายตา Blue Light Cut Tempered Glass จากโฟกัสกัน
ปั๊บนี่ฮะ
ยู วีนะครับเจ๋งมากศูนย์เลยนะครับคือกรองอัลตราไวโอเลตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตัวนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
มีแสงผ่านมาศูนย์
สุดยอดมาก
นี่แปลว่าช่วง ยู วี เนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับช่วง Blue Light บ้างนะครับช่วงที่เรียกว่ามีผลวิจัยว่าเป็นอันตรายต่อสายตาในระยะ
ค่ะ
อืม
ยาวนะครับตัวนี้สามารถกรองแสงไปนะครับมีเหลือผ่านมา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปลว่ากรองไปได้
อืม
เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ว้าว
โอ้โฮ อันนี้คือแตกต่างจากอีกอันหนึ่งมากเลยนะคะ
จะเห็นว่า อ่านี่เขารุ่น Blue Light Cut เลยฮะเพราะฉะนั้นแสง Blue Light เนี่ยตัดไปได้เป็นส่วนมากเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
ในขณะที่แสง
ครับ
visible light หรือว่าแสงขาวแสงจากหน้าจอเนี่ยก็
อืม
drop ไปน้อยมากนะครับนี้ผ่านมาได้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่แปลว่า
อืม
drop ไปแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไม่ต่างจากกระจกทั่วๆไปเลย
คือ
ต่างกันแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองอะ
เหมือนเหมือนกันเลยแหละ
อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ามีคุณสมบัติในการกรองแสงที่เป็นอันตรายต่อดวงตาได้อย่างชัดเจนแล้ว
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ทางโฟกัสเนี่ยก็แจ้งว่าตัวความสามารถในการตัดแสงของกระจกนิรภัยรุ่นนี้เนี่ยได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์บริการด้วย
ไม่ได้เคลมไม่ได้ไม่ได้เคลมกันมั่วซั่วมั่วซั่ว
ว่าตัดแสงได้จริง
อืม
ไม่มี
นี่
คือเชื่อถือได้จริง
ทาง
เพราะฉะนั้นเราเห็นเลยว่าคุณสมบัติของเขาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแข็ง
อืม อืม
ค่ะ
ทนรอยขีดข่วนได้นะครับทัชลื่นแล้วก็ไม่ติดรอยนิ้วมือ
ฮะ อืม
อืม
ใช่
อ่าเราเห็นจากเครื่องเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ความสามารถในการถนอมสายตาหรือว่าการตัดแสงที่เป็นอันตรายต่อดวงตาเนี่ยก็สามารถทำได้จริงสำหรับตัว
ค่ะ ค่ะ
Focus Blue Light Cut Tempered Glass ตัวนี้ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับซีรีส์กระจกนิรภัยนะครับของทางโฟกัสเนี่ยมีอีกเยอะมากวันนี้เอาแค่ sampling มาบางอย่างมาให้ดูนะฮะ
อ่า ครับ
ค่ะ
ตัวแรกอันนี้เป็นแบบ full frame สำหรับคนที่ใช้ iPhone หก หรือ หก Plus เนี่ยจะแบบรู้ดีว่าปัญหาการติดฟิล์ม iPhone หก หก Plus เนี่ยคือมันติดไม่เต็มจอแล้ว
ใช
อ่า
่
หงุดหงิดใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือแบบว่าเป็น full frame มาให้เลยนะครับ
ติดเต็มจอเลยนะครับถึงขอบเลย
ใช่
ค่ะ
นะฮะอ่าตัวนี้ก็คือเป็นอ่า กระจกแบบรุ่นธรรมดานะครับ
ครับ
แต่ก็มีความทนทานแบบ เก้า เอช เหมือนเดิมนั่นเอง
อ่า
แล้วก็ตัว Blue Light Cut ที่เรารีวิววันนี้
อ่า
อืม
นะฮะ
ครับ
อ่าแต่ว่าแฟนๆ iPad นะคะ อย่าเพิ่งน้อยใจไป เพราะจะบอกว่าตัวนี้นะคะ มีทั้ง iPad Air iPad mini นะคะ ก็คือสามารถไปหาซื้อกันได้เลย
เป็นรุ่นถนอมสายตาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับ นี่คือช่วง DigiLife Gadget นะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับ และช่วงหน้ามาโหลดแอปพร้อมกันในช่วงแอปโฟกัสครับ